เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คืนนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินพื้นที่กว้างเลย ตัวบ้านสภาพดีครับ สภาพพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เนื้อที่หนึ่งไร่ครับแปลงนี้ พื้นที่กว้างขวางครับเอาเหลือไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้เยอะ ตัวบ้านสะอาดพร้อมอยู่ครับ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว สภาพดีนะครับ ใหม่ๆเลยทีเดียว ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทสองกิโล ใกล้ตัวอำเภอ สองจุดห้า กิโลครับ ใกล้ตลาดสด สาม กิโล เดินทางสะดวกสบาย ไม่เปี่ยวไม่กันดารครับ ไฟฟ้ามีพร้อมแน่นอน แปลงนี้อยู่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีหมายเลือกซื้อประจำ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ